เรื่องแรกเลยเนี่ยคือเราจะต้องสร้างการรับรู้ลงไปในในระดับผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วให้ผู้นำชุมชนและผู้นำหมู่บ้านเนี่ยจะต้องนำไปนำไปสู่กับพี่น้องประชาชนในในในหมู่บ้านชุมชนนั้นต้อง
อืม
ผู้นำจะต้องลงไปสร้างการรับรู้นะครับในมาตรการที่จะต้องป้องกันตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือในเรื่องของ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็นมาตรการแรกที่ผมอยากจะให้ให้ภาคประชาชนในระดับพื้นที่จะต้องรับรู้เท่ากัน
ค่ะ
รับรู้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ผู้นำชุมชนก็หมายถึงทั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ อสม. อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกถูกต้องครับจะต้องรวมกันนะครับก็ก็มีทั้งผู้นำเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่นายอำเภอเลยครับแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับบุคลากรด้านสาธารณสุขในพื้นที่รวมถึงอสมต้องร่วมมือกันครับอันนี้ต้องสร้างการรับรู้ร่วมกันนะครับให้ต้องให้ลงถึงระดับหมู่บ้านชุมชนจริงๆนะครับไอ้ไอ้ประการแรกนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ประการที่สองครับมาตรการที่เราจะต้องสร้างเป็นเกราะการป้องกัน ให้มีให้หมู่บ้านชุมชนนั้นเข้มแข็งเป็นเกราะป้องกันอย่างไรเป็นเกราะป้องกันก็คือว่าป้องกันจากภายในก็คือภายในหมู่บ้านชุมชนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องจะต้องเอาองค์ความรู้ที่เราได้รับคือ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เนี่ยมาปฏิบัติอย่างจริงจัง
อืม
นะครับเหมือนเหมือนกับท่านครับเอ่อเหมือนกับที่เราจะซีลหมู่บ้านนะครับเหมือนกับทำ
ค่ะ
bubble and seal ในโรงงานนะครับ
อ๋อค่ะ
ครอบใช่ไหมครับครอบครัวจะต้องเอ่อถ้าเป็นไปได้เนี่ย ใครทำงานกลับมาก็ต้องใส่แมสนะครับยกเว้นว่าเราจะจะทานอาหารร่วมกันอย่างนั้นไม่เป็นไรหรือว่า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในครัวเรือนนั้นอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับการไปพื้นที่เสี่ยงอะไรอย่างนี้ไปนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในหลักการเนี่ยในภายในครอบครัวในภายในหมู่บ้านเองเนี่ยก็จะต้องมีมีมาตรการที่จะต้องป้องกันตัวเองนะครับส่วนส่วนมาตรการป้องกันจากภายนอกนี่ก็คือว่าถ้าคนในหมู่บ้านชุมชนนั้นเนี่ยออกไปทำงานนะครับก็ต้องรู้จักการที่ป้องกันตัวเองโดยการใส่แมส ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ไม่ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์นะงานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยมันเป็นข้อห้ามของจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นะครับรวมถึงการที่เราจะมีเกราะป้องกันในการที่จะสร้างกฎกติกาในหมู่บ้านในการที่จะออกเอ่อข้อตกลงร่วมกันในการปฏิบัติตนนะครับ
อื
ไอ้สองมาตรการนี้เนี่ยเพื่อจะนำไปสู่
ม
หมู่บ้านที่เราคิดว่าจะต้องทำให้ปลอดโควิดหรือเป็นหมู่บ้านสีฟ้าได้
ค่ะ
นะครับ